หยุดได้แล้ว หยุดทำร้ายสังคมได้แล้ว
เพราะความเห็นใจ
หยุดได้แล้ว หยุดทำร้ายสังคมได้แล้ว
อย่าเข้ามา ชิดใกล้
หยุดได้แล้ว หยุดทำร้ายสังคมได้แล้ว คุณผู้ชายอะ เห็นว่าทำงานการไฟฟ้าฝ่ายผลิตที่แม่เมาะไม่ใช่เหรอ กลับบ้านที่ลำพูนได้แล้วพี่ มันเพี้ยนไปแล้วที่บอกช่องจันทร์สีมาทำเพื่อประเทศชาติอะ
อย่ามาสงสาร
ทีนี้พี่ศักดิ์นะคะถามว่า ดาวฤกษ์หวีอยู่ในจักรวาลไหนครับ เห็นดาวผีพุ่งใต้ที่อับแสงต่างโคจรมุ่งไปหาดาวฤกษ์หวีครับ
<chuckles> ดาวฤกษ์มีดาวฤกษ์เลยฮะโอ้ดาวฤกษ์นี่เป็นดาวที่มีแสงสว่างอยู่ในตัวเองใช่ไหมอืมแล้วก็เป็นดาวที่อยู่นิ่งๆมีแต่บริวารล้อมรอบหรือเปล่าฮะหรือไงดาวฤกษ์อ่ะ <chuckles> อยู่กาแล็กซี่ไหนก็ไม่รู้นะฮะ <chuckles> อยู่แถวนี้แล้วมั้งฮะ <chuckles> ตอนนี้กำลังมีดาวเคราะห์โคจรรอบดาวเคราะห์หวีอยู่นะฮะป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่
เอ่อ
<chuckles> พยายามที่จะกระทุ้งแหย่บ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยอืม
เนี่ยมีอย่างหนึ่งที่เป็นจุดเด่นชัดเจนของดาวฤกษ์หวีนะคะพี่ศักดิ์
ว่าไป อืม
คือเป็นคนไม่คิดเล็กคิดน้อย มีความอดทนสูง
อืม
และมีการปล่อยวาง อันไหนที่ทำในส่วนของการดำเนินคดีก็ทำ
อืม อืม
แต่ในส่วนไหนที่ปล่อยวางได้
อืม
ทำหน้าที่ของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นภรรยาแม่ของลูก หรือว่าเป็นยูทูบเบอร์ของพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะผ่านช่องทาง
อืม
YouTube ก็ทำ เพราะว่าทุกคนแล้วก็ YouTube เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของหวีค่ะ
อืม
หวีทำไปทุกคนก็จะเห็นว่าจะได้เงินสักกี่บาทเองเดือนหนึ่งเนี่ย จะพอไปซื้อครีมทาผิวทาหน้าไหม ใช่ไหมคะพี่ต้อยธัญลักษณ์ แต่หวีก็ทำเพราะเป็นส่วนหนึ่งในชีวิต
อืม
เป็นความที่ทำเป็นประจำจนเป็นความเคยชิน แล้วก็กลายเป็นนิสัยของหวีไปในการทำ YouTube นะคะ อันนี้ดิฉันก็รับรู้ถึงกำลังใจที่มีให้ดาวฤกษ์หวี ให้หวีได้มีความสุข
อืม
แล้วก็ทำต่อไปอยู่ตรงนี้โดยการฝ่าฟันอะไรต่างๆ ซึ่งทุกคนเป็นเกราะป้องกันให้ดาวฤกษ์หวีได้อย่างแข็งแกร่งเลย และอีกอย่างหนึ่งนะคะ การที่จะมาพิสูจน์หรืออะไรเงี้ย ผ่านโลกโซเชียล ศาลโซเชียลเนี่ยไม่เป็นผล เพราะเราใช้ศาลสถิตยุติธรรมในการคุ้มครองสิทธิ์ของดาวฤกษ์หวี แล้วก็พี่น้องนะคะ อือฮึ
คือความจริงแล้วเนี่ยนะคือ วัตถุประสงค์ของ เอ่อจันสีเนี่ยเราก็ต้องมองเป็น เป็นคุณให้กับจันสีเนี่ยเพราะว่า เราจะเห็นว่าคนที่ไป พัดถิ่น พัดฐานอยู่ที่ เมืองนอกอ่ะนะจากบ้านเกิดเมืองนอน ที่อยู่เมืองนอกอ่ะนะ สิ่งไหนที่ แต่ละคน ที่พอที่จะนึกถึงชาติบ้านเมืองของเราได้หรือว่าพอที่จะทำ เอ่อคุณูปการอย่างใดอย่างหนึ่งเพื่อที่จะทำให้บ้านเกิดเมืองนอนเรา เราเรามีคุณภาพขึ้นได้เนี่ยก็เป็นหน้าที่ของคนไทยทุกๆคนที่ไปอยู่ต่างประเทศถูกไหม เพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่าผมเคย เอ่อ เห็นกระแสพระราชดำรัส ต่างๆที่ เป็นแนวทางให้กับพระสกนิกรชาวไทย ตอนหนึ่งเนี่ยท่านบอกว่าอะไรฮะ คือหน้าที่ของคนไทยทุกหมู่เหล่าเนี่ยนะถ้าเรา เอ่ออยากจะทำคุณงามความดีเพื่อแผ่นดินเนี่ยนะ เราก็สามารถทำได้นะไม่ว่าจะอยู่ เอ่อบ้าน จาก พัดถิ่นพัดฐานไปอยู่ต่างประเทศนะฮะก็สามารถที่จะทำความดีนะ ที่มันมีสโลแกนหนึ่งก็คือ ในเรื่องของการทำจิตอาสาต่างๆที่ เป็นในเรื่องของการสนับสนุนให้คนไทยหรือว่าคนที่อยู่ในชาติเนี่ย นะ มาลุกขึ้นมาทำ ประโยชน์ต่างๆให้กับ ชาติบ้านเมืองไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ ทำอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเรื่องของจิตอาสาคือทำความดีเพื่อที่จะ เอ่อเป็นคุณของแผ่นดินเนี่ยถูกไหม ถามว่าจันสีทำอะไรให้เป็นคุณของแผ่นดินเวลาอยู่ที่ประเทศตุรกี เนี่ย การนำเสนอเรื่องราวต่างๆขยายความต่างๆให้กับคนที่อยู่ในชาติเนี่ยได้ตื่นรู้หรือจัดรายการหรือทำอะไรต่างๆเนี่ยโดย มีส่วนที่เราไปเติมเต็มให้จันสีก็คือเอาช่วงของกฎหมายหรือเอาช่วงของความรู้ต่างๆเนี่ยเข้าไปอยู่ในรายการในช่องของจันสีเนี่ย นะก็เท่ากับจันสีเนี่ยได้สร้างคุณูปการให้กับใครหลายๆคนที่เข้ามาศึกษาเข้ามาเรียนรู้เข้ามาฟังเพื่อที่จะได้ทิศทางต่างๆเนี่ยเพื่อที่จะไปสร้างสรรค์ ประโยชน์ต่างๆให้กับสังคมก็เท่ากับจันสีอยู่ต่างประเทศเนี่ยก็ได้ทำดีให้กับ ชาติบ้านเมืองไปในตัวถูกไหม นะไม่ว่าจะเป็นการตีแผ่เรื่องราวต่างๆนะการ ชี้ เบาะแสหรือการชี้ช่องต่างๆเนี่ยทำให้คนที่เข้ามาดูช่องเนี่ยได้เกิด องค์ความรู้ได้เกิด อะไรต่างๆที่ทำให้มันเป็นในทางบวกอ่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องดีถูกไหมโดยที่ไม่หวังผลตอบแทน นะถ้าเราไปมองว่าเอ้ยไปอยู่ต่างประเทศแล้วต้องมาทำ YouTube หากินโน่นนี่นั่นอะไรต่างๆผมก็ว่ามองว่าเอ๊ะมันแคบจนเกินไปเวลาจิตใจเรามันมองไม่ละเอียดแล้วก็มองไม่ลึกซึ้งแล้วก็มองอะไรที่มันเป็นลบซะทีเดียวอ่ะซึ่งอย่างที่ผมชี้แจงไปนะฮะ ทั้งช่องเนี่ยนะตลอดระยะเวลาในการจัดรายการมาเนี่ยนะ ตั้ง เข้าปีที่ห้าแล้วอ่ะนะแล้วก็จัดรายการเป็นจริงเป็นจังนี่ก็เข้าปีที่สี่แล้วอ่ะนะ ผมถามย้อนกลับไปกลับมาไม่รู้อีกรอบแล้วว่าคนที่เข้ามาฟังเนี่ยเคยเสียเงินให้กับช่องจันทร์ศรีแม้แต่สักสตางค์แดงเดียวไหม หรือเวลาจัดรายการต่างๆเนี่ยไปขอรับบริจาคไปเอาสินค้ามาขาย นะ ชักชวนไปลงทุนหรือทำอะไรต่างๆให้เกิดภาระต่างๆให้กับผู้ฟังมีไหมฮะมีแต่มอบสิ่งดีๆให้ทั้งนั้นเลย นะแม้สิ่งที่เรามอบให้หลายๆคนจะมองว่าเป็นเรื่องไร้สาระเป็นเรื่องที่มั่วเป็นเรื่องที่มัน ไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์อะไรกับคนฟังเลยเนี่ยเราก็ไม่ได้เคยคิดย่อท้อนะฮะ เออเราก็ทำมาโดยตลอดระยะเวลา สามสี่ ปีเนี่ยโดยที่ไม่มีผลประกอบการไม่ได้มีผลรายได้ไม่ได้มีรายได้ที่เกิดจากการขึ้นมาพูดนี้แม้แต่สักสตางค์แดงเดียวเลยนะฮะ นะในทางกลับกันเราพยายามจะมอบ ทุนทรัพย์มอบ ทรัพย์สินอะไรต่างๆเนี่ยนะเวลาใครมาขอความช่วยเหลือหรือมีการกิจกรรมที่เป็นสาธารณะเนี่ยเรามอบให้ตลอดเลยนะไม่ได้เคยคิดว่ามันจะเป็นภาระ ค่าใช้จ่ายอะไรเลยเพราะเราให้ไปด้วยความบริสุทธิ์ใจอันนี้คือเป็นเรื่องของการทำความดีเพื่อ คนในชาติเพื่อสังคมที่ดี นะแม้คนอื่นเขาจะเห็นว่าเรา ไร้สาระหรือ ทำอะไรนะไม่เห็นจะมีประโยชน์อะไรเลยเนี่ยเราก็ไม่เคยคิดย่อท้อนะแม้จะมีคนด่าเราทุกวันเราก็ไม่เคยเอามาเป็น เอ่อสาระนะในการ ละให้เราต้องมาหยุดการกระทำที่เป็นแบบนี้นะฮะเราก็คงทำต่อไปเรื่อยๆนะก็คิดว่าเป็นสิ่งที่ดีที่มนุษย์คนหนึ่งที่จะหยิบยื่นนะให้ คนในสังคมนะได้ได้ได้มีความรู้อ่ะเนาะ อันนี้ก็ต้องขอ อนุญาตทำความเข้าใจนะเป็นครั้งที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ <laughs> แต่ก็ถ้ามีโอกาสพูดผมก็จะพูดแบบนี้แหละนะฮะ
ค่ะ ก็เหมือนที่ เอ่อ จันศรีก็จะมีการไปเยี่ยมเยียนนะคะ ที่ร่วมด้วยช่วยกันเรื่องอื่น ๆ อันนี้เป็นเรื่อง ส่วนรวมเลย ไม่มีเรื่องส่วนตัว เดี๋ยวก็จะได้เห็นหน้าค่าตาอยู่บ้าง ก็นับถือกันเป็นพี่เป็นน้องกันทุกท่านเลยนะคะ เดี๋ยวจะได้เห็นกันอยู่บ้างนะแป๊กนะ อืม
หยุดได้แล้ว หยุดทำร้ายสังคมได้แล้ว
เพราะความ เห็นใจ
หยุดได้แล้ว หยุดทำร้ายสังคมได้แล้ว
อย่าเข้ามา ชิดใกล้
หยุดได้แล้ว หยุดทำร้ายสังคมได้แล้ว คุณผู้ชายอะ เห็นว่าทำงานการไฟฟ้าฝ่ายผลิตที่แม่เมาะไม่ใช่เหรอ กลับบ้านที่ลำพูนได้แล้วพี่ มันเพี้ยนไปแล้วที่บอกช่องจันทร์ศรีมาทำเพื่อประเทศชาติอะ
อย่ามาสงสาร
เราจะเปิดไปเรื่อยๆถ้าคุณไม่หยุด ถ้าอยากจะสู้ทางกฎหมาย คุณก็เปิดหน้ามา มาสู้กันทางกฎหมายเราผิดอะไรเราก็จะไปรับทราบข้อกล่าวหา ทำให้สังคมผิดเพี้ยนไปหมดอะ ถูกดีอยู่กับคุณคนเดียวอะไอ้เรื่องที่คุณจะไปด่าว่าใครมีกรณีพิพาทกับใครเราไม่สนใจหรอกเราดูเนื้อหา เนื้อหาแต่พูดแต่ละวันน่ะ ยิ่งเมื่อคืนแม่งโคตรเศร้าอะ ช่องจันทร์ศรีคือช่องที่ทำเพื่อประเทศชาติ โหเราแบบ โหขนาดนั้นเชียวเหรอมันเพี้ยนไปแล้ว คนผู้ชายน่ะ เคยไปเข้าห้องน้ำสถาบันนิติเนติบัณฑิตสักทีปะ เราเห็นแล้วเราไม่ได้รู้จักทนายสมเกียรติเป็นการส่วนตัวนะแล้วไม่เคยคุยกันคุยกันแค่ครั้งเดียวถามแค่เรื่องว่าโหถึงกับ แจ้งความกันยังไงกับ แจงเนี่ย เข้าใจปะ ไปท้าทนายว่าเออเป็นอาจารย์สอนกฎหมายอาจารย์สอนกฎหมายเคยเดินผ่านปะ สถาบันเนติบัณฑิตอะที่ถนนกาญจนา ที่สายหนึ่งอะ เคยปะ เรานี่บอกตลอดนะเราทำกลุ่มทำอะไรมาเนี่ยเราไม่รู้อะไรเราศึกษาและเราไม่เคยอวดอ้างว่าเรารู้กฎหมาย เราพูดอย่างเดียวว่าเราคือพ่อค้า
อย่ามาเห็นใจ
ยึดเรายึดมั่นในความถูกต้อง ที่แจงอะ ที่บอกว่า เราไปกำหนดกะเกณฑ์อะไรอะ เรื่องอะไรรู้ปะ พอเปิดช่องใหม่มาเนี่ย เราไม่ให้สร้างรายได้ จนกว่าจะวันนัดพร้อม เราบอกว่าเออมันจะเป็นสมบัติของแจงนะช่องเนี้ย ทำดีๆหลังจาก จำเลยขึ้นศาลแล้วอะ เออก็ทำเรื่องอื่น ไปถ่ายตลาดนัด ตุรกีมั่งอะไรมั่งเราพูดจริงไหม แต่พอเราออกไปคุณก็สร้างรายได้เราไม่ได้ว่าเราเออยังยึดมั่นยัง แล้วไม่เคยเข้ามาดูเลยสองปีสามปีอะแต่เรารู้ ว่าคุณใช้กลุ่มเราอะ โพสต์ ก่อนที่คุณจะตั้งกลุ่ม ซุ้มแป้นพิมพ์กันอะ มันทำร้ายสังคมมากเกินไป ข้อกฎหมายครับ ผิดเพี้ยน ใช่ไหมแจง คุณคิดว่า แจงกับเราเนี่ย ใครรู้เรื่องกฎหมายมากกว่ากันใครตีความกฎหมายได้ดีกว่ากัน ก็คงรู้ดีเราสาไปเตือนต้องหลายครั้งแล้วนะ ว่าเออมันจะคดีเพิ่มไปเรื่อยๆนะถ้าทำช่องในลักษณะนี้ คุณก็บล็อกหมด ไม่ฟัง ไหนเอาตัวอย่างมาหน่อยสิ ครั้งหลังสุดเนี่ยไหนเอาตัวอย่างที่กฎหมายผิดเพี้ยนหน่อยสิ ใช่หรือเปล่า
อย่ามาเห็นใจ
นึกถึง เรายังมีความภูมิใจนึกถึงนะ สาวิตรีเข้าไปขอบคุณที่กลุ่ม นางยังพูดว่ามีกลุ่มชื่อนี้ด้วยเหรอ เราก็ แสดงความเสียใจด้วย พอเรารู้วันนั้นที่โพสเราไม่ได้แสดงความเสียใจ มีแต่ แสดงความดีใจด้วยที่ ได้ผู้ต้องหาตอนนั้นนะ ก็ ทำตามวิถีชีวิตไป สาวิตรีก็เป็นสาวิตรีวันแรกที่เรารู้จัก จนถึงวันนี้ก็เหมือนเดิม แต่เราไม่เคยก้าวก่ายไม่มีหลังบ้านเราไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับ ตัวละครในกกอก ที่บางคนว่าทำไม มีคอนแทคกับแสวงเราไม่รู้จักแสวงเลย เราแชทไปในเฟซเขา ตอนนั้นแสวงยังไม่มีช่อง YouTube เราขอขอคลิปนะ หรือมีช่อง YouTube แล้วก็ไม่รู้ ไม่มีไม่น่ายังไม่มีเราทักเฟซไปขอเขาก็อนุญาตมาไม่รู้จักการเป็นการส่วนตัว เราไม่มีคอนแทคอะไรกับใครทั้งนั้นเรามาทำด้วยเอาข่าวในทีวีช่องที่ คนไม่เคยดูอะช่องเก้าช่อง ไทย ที บี เอส ช่อง ไอ เอ็น เอ็น อะไรทุกอย่างอะที่ไม่ใช่ช่องสองช่องที่ปั่นกระแส เอามาสื่อในกลุ่ม โชคดี ไม่มีใครรู้หรอก ตำรวจออกมาแถลง ทุกสิบวันด้วย ช่วงที่มีคดีน้องชมพู่แต่ว่าช่องสองช่องจะไม่มีเอาออก ก็ฝากแค่นี้แหละ
ไม่มีใคร อย่ามาให้เจอ